สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแรงๆมาแล้วพบกับผมอีกเช่นเคยครับวันนี้ในช่องณเมืองล้านนา Channel ครับผม วันนี้วันออกพรรษาครับพ่อแม่พี่น้อง ออกพรรษาแล้ว ตาผมก็จะเจียเจียหน่อยเนาะ วันนี้มีเมนูเด็ดครับนี่ครับ เด็ดแต้ๆเลย ไส้ตันครับ ไส้ตัน กับผักกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม ตีขาดมาได้เลยสำหรับผมนะ เขาไม่ได้เข้าโฆษณาอีเนาะ นี่ครับ น้ำเก๊กฮวย สูตรนี่เด็ดครับผม ขอย่อก่อนเนาะ หอมเต้าหู้นะครับ จด อืม ฟังเสียงต้นหน้า วันที่รอคอย เนี่ยเน็ตครับ เน็ตแต่แต่เนี่ย สามเดือน เต็มเต็มไปพี่น้องแต่คลิปนี้ คลิปนี้อาจจะลงประมาณวันที่ วันศุกร์อะครับ ผมไม่แน่ใจนะเพราะผู้จัดการส่วนตัวของผมเปิดเป็นคนตัดต่อ นี่ครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็อย่างกินแรงครับ ยกมากินพ่อผมเลย กินได้หมดนะครับ เตรียมอุปกรณ์มาละ ไว้ตัด อยากเข้ายกมากินพ่อผมเลยครับ มันมีน้ำหัวแล้วมันถึงล้ำหมดนะครับ ใครที่ขอ เอฟ ซี ขอลาบงัวลาบควายมานะได้แน่นอนครับ อืมเหมาะ ทิชชู่คำประมาณไม่ต้อง เอาทิชชู่คำ ไก่มือไปหน่อยครับ แต่เหมาะแต่ครับ ผักกำเพเลยครับ อืม เหมาะครับ ผมไม่มีน้องฟังเสียงเนอะ ตึงงัดงัดงัดนะ อืมอืม เน็ตครับ มันต้อง ตัดตัวกินตัวอะไปน้อง ถึงจะเหมาะ สำหรับผมนะ น้ำจิ้มกะเด็ด มันดีดังงอดงอดประเภทนี้ครับ คอแห้งเนาะ เอาให้หน่อย เนี่ยเน็ต อุ้ย วันนี้ไม่ได้ออกนอกสถานที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง พอดีเลิกงานมากับค่ำพอดีครับ ค่ำแล้วกะ ใจมันตึงนอกๆกันหน่อยอะ บรรยากาศนะ มันออกภาษาเนาะ มันตึงตึงนิดตึงนิดตึงนิดฮะมันได้จะแรงได้ค่ำได้แรงได้ค่ำได้แรงได้ค่ำเนี่ย แรงมันแล้วมันตึง ค่า ห้ามได้กินได้เนื้อเนี่ย พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ หลังจากนี้ไปเข้มข้นละ มีโอกาสก็จะป้าเอล ป้าแม่พี่น้องเอล มีโอกาส ก็จะป้ากิน แต่ถ้านี่มัน ติดการติดงานที่ผมอยากได้แต่กับ ก็คลิปก็จะได้ลงเว้นไปช่วงไปช่วงไว้นะพ่อแม่พี่น้อง แต่ติดไหนครับ จะลงให้พ่อแม่พี่น้องหายคิดถึงอยู่ วันนี้ก็เนี่ย ได้เนี่ยมาเน็ตแต่ครับไปซุปใส่เปิ่น เดี๋ยวอันเดียวอันนี้น่ะ นี่ครับเดี๋ยวบอกไปพี่น้องว่ามันมันจะของแต่ตัดคือพอเลย นี่ นี่เลยครับ ของโฟกัสเนาะ นี่ครับ คลิป ผมลง จะไม่ได้ยาวตัวใดนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า ยาวไปก็กลัวพ่อแม่พี่น้องพอแล้วก็ จะใกล้ สั้นล่ำ ก็จะบดี พอกำเดียวเดี๋ยวผมหายถึงเหมาะเนี่ย มาเหมาะเหมาะนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องหายคิดถึงเพราะว่าเขาได้เมนูเด็ดมาใส่ตัน กับจิ้มซีฟู้ด กับผักกับน้ำมะตูมในวันออกพรรษา วันนี้จะสมควรแก่เวลานะครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องท่านใด อยากให้ผม เนี่ยอย่างให้กิน เนี่ยอย่างให้ชม ฝากคอมเมนต์ ให้ผมตัวเองนะครับเนาะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ